ไป
โอ้
ไปไป
ยโอ้ย
ไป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 
ไปเลยอยู่ในนั้นไปเลย
เออ
อุ้ยเกือบตาย
ผมหน้า อย่าง
โอ้
ตายไปเลย
นั้นไปแหละ
โห
ตายเลยอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยไอพวกนี้ขึ้นไงดีวะเนี่ย
อะไรอะไรจะทำอะไร
อะไรอะไร
มาขึ้นไม่ได้ดิขึ้นไม่ได้
มีปัญญาทำอะไรได้เปล่า
โอ้ขึ้นไม่ได้ทุกคน
ดิ
เฮ้ย
ไอฮีอาฮีไอฮีไอ
หน้า
โอ้โหไอพวกนี้ทำไงดีวะเนี่ยทุกคนเฮ้ยอะไรด้านล่างอ่ะ
ไป เข้าไป ไปไปดีกว่าไป
คืออะไรอ่ะ
มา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 ทุกคนมามา
โอ้ทุกคนครับ แล้วมีแต่เนื้อซอมบี้ทุกคนดูดิในตัวผมเอาเอาเอาใครยิงธนูอีกนะเฮ้ยพวกนี้โอ้ทุกคนผมโดนอยู่ในที่ไหนวะเนี่ยนี่มันที่ไหนเนี่ยคุกน้ำแข็งอ๋อเฮ้ยที่นี่ที่ไหนใครรู้บ้างเนี่ย
ชิวชิว ที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้
โอ้ยทุกคนเอาไงดีวะเฮ้ยเดี๋ยวด้านล่างเป็นหิมะผมก็ลงไปได้ดิเฮ้ยใครยิงโอ้ยใครยิงอ่ะ skeleton เหรอทุกคนเฮ้ยอะไรยิงมาจากไหนอ่ะโอ้ทุกคนครับผมติดอยู่ในคุกน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวผมต้องหาทางออกไปนะเดี๋ยวผมต้องหาวิธีลงไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าลงไปได้นะต้องแก้แค้นพวกนั้นนะครับทุกคนโอ้ยธนูมันโผล่มาจากหิมะได้ไงอ่ะมันคืออะไรอ่ะทุกคนทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก สามพัน ไลค์เลยนะครับทุกคนแต่ในตัว เดี๋ยวผมลงไปก่อนไปไอ้ skeleton พวกนั้นมันหายไปยังไงทุกคนไม่รู้แหละไปไงดีวะเนี่ยไปกระโดดฮึบ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอันนี้มันคืออะไรอ่ะอ๋อหิมะเหรอโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนาวหนาวหนาวไม่ใช่หนาวมันจะโดน damage นะครับเดี๋ยวลองให้ดูมันจะหนาวใช่ปะนี่ไงทุกคนเลื่อนรถเลื่อนรถเห็นปะโอเคโหไอ้พวกนี้ดีนะผมรอดไม่ได้ถ้าเมื่อกี้ไม่รอดมันจะเป็นไงนะโอเคครับไปดีกว่าแล้วผมจะลงไงเนี่ยนี่ขุดได้ปะโอ้โหโอ้โหทุกคนลงไปก็ตายดิเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางดีๆก่อนครับเออผมมีถังน้ำอยู่นี่ป่ะถ้าผมลงทางนี้ล่ะลองขุดตรงนี้สิเอาน้ำวางตรงนี้นะครับทุกคนอ่ะเออนี่ไง เออได้ครับ ลงทางนี้ได้โอเคครับตรงนี้ได้นะแล้วก็ขุดลงไปด้านล่างครับลงไปด้านล่างเฮ้ยทำไมมันลึกจังอะทำไมมันลึกจังทุกคน อันนี้คือส่วนไหนอะเฮ้ยเจออะไรโอ้ยโอ้โหเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมออกก่อนเลยไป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 อู้ทุกคนโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห skeleton อันนี้ดิงรีบรีบออกโอ้ยโอ้ยอุ้ย creeper creeper อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคน เฮ้ย โอ้โห โอเคทุกคนกลับหมู่บ้านก่อนนะครับหมู่บ้านอยู่ตรงนี้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอกลับหมู่บ้านก่อนนะครับไป ถึงแล้วครับทุกคนข้างหน้าโอ้ตรงนี้เนี่ยซอมบี้ตกเต็มเลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปในบ้านก่อนนะครับแล้วก็หาของก่อนนะว่ามีอะไรที่มันจะพอแก้แค้นได้บ้างนะครับทุกคนไปทางนี้เดี๋ยวผมจะเลาะไปตามหมู่บ้านแล้วกันเฮ้ย อะไรอะพี่พี่เฮ้ยมิกมิกส่งข้อความมาครับกระซิบมาเฮ้ยเขาส่งข้อความมาผมอะเดี๋ยวข้างในบ้านมีคนอยู่นะครับตรงนู้นมีคนอยู่เหมือนกันโอ้โหเอาไงดีวะเนี่ยผมไปบ้านหลังไหนได้เนี่ยตรงนี้เอ้าแล้วคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้วเฮ้ย ไม่มีคนอยู่ทุกคนเออมีหนังสือเออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาอะไรอะพี่อยู่ไหนตอนนี้เดี๋ยวผมไปช่วยเอ้าเดี๋ยวผมตอบมิกก่อนนะครับพี่อยู่ตอนเอ้ยพี่อยู่ไหนตอนนี้เดี๋ยวผมไปช่วยเฮ้ยคนอยู่ใกล้ๆเฮ้ย
อืม อืม ของหายไปไหนหายไปไหนวะ
เฮ้ยทำไมมันดูมึนๆวะทุกคนเฮ้ยมึนเฮ้ยเมาเหล้าปะเนี่ยทุกคนตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมกระซิบไปก่อน
อืม ไม่วะ ไม่วะ หายไป
เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นชื่อผมห้ามปล่อยชิปครับเฮ้ยเขามาหาอะไรตรงเนี้ยอะไรอ่ะ
แล้วรองเท้าแตะหายไปไหนอะ
อะไรอ่ะทุกคนเดี๋ยวกระซิบ
ทำอะไรอยู่โถ
บางที
โอ้ยโอ้โห
รองเท้าแตะหาหารองเท้าแตะ
โอ้ยทุกคนเดี๋ยวผมกระซิบไปก่อนเออ
อ๋อยืมไปใส่อ่ะ
อยู่บ้านหลังใหญ่ไปเฮ้ยเอาไงดีอ่ะเดี๋ยวผมคุณลงเอ้ยเข้าไปกันครับตรงนี้มีอะไรนะตรงนี้มีเออหนังสือชาครับทุกคน โอเคเอ้ยมิกพิมพ์มาแล้วครับเอ้ยมิกจะมาช่วยผมนะครับทุกคนเออเหมือนจะมีคนมาช่วยนะครับอันนี้เขียนว่า Frost Walker นะครับทุกคนอันนี้สามารถเดินบนน้ำได้นี่แล้วมันจะกลายเป็นน้ำแข็งเออผมได้วิธีแล้ว
เอ๊ะพี่นนท์อยู่ตรงไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่เอ้ยมีคนมาเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเรานึงพี่เอ้ายูโรมาทำอะไรตรงเนี้ย
เอา
จะมาเอาของทำไมอ่ะ
อ๋อ
ไม่เอาของดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวค่อยค่อยมาเอาได้ปะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยมาเอาแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรวะอะไรของมิกวะ
อะไรเออนี่ไงมิกมาแล้ว
เอ้าพี่ออกมาได้ไงอะพี่
เออก็มีมีทางน้ำอยู่ในตัวไงเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลยพี่ได้วิธีแก้แค้นนี่คือทุกคนครับผมมีหนังสือ Frost Walker นะทุกคนถ้าผมเดินบนน้ำใช่ไหมเอ้ยเดินบนน้ำอ่ะมันจะกลายเป็นน้ำแข็งไงจังหวะนั้นจะกระโดดลงน้ำนะครับแล้วก็ให้พวกเขากระโดดลงมาจังหวะนั้นแหละเดี๋ยวผมจะใส่รองเท้าแล้วน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งพวกนั้นกระโดดตกตายนี่
ใช้ได้ใช้ได้พี่ผมก็แค้นพวกนั้นเหมือนกันนะมันใช้ผมอะพี่
เออ มันใช้เรื่องเฮ้ย
มันใช้แบบเหมือนแบบบังบังคับให้
มันมีคนมา
เออ
มาแบบแกล้งพี่อะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันมีคนมามิกแล้วมิกแอบทำไมอ่ะมิกไม่ต้องแอบหรอกมิกไปเถอะ
พี่โล พี่โล
ไปพี่
ลงพี่ยังหารองเอ้าไม่
พี่ไปนอนเถอะพี่ไปพี่โถไปนอนกัน
เอา เออพี่ไปนอนเถอะพี่โถ
ผมลงทางนี้กันครับ
อ๋อ
เมาเมาเหล้าเนี่ย
มานอนเหรอ
อ๋อ
โอเค
นะ
ต้อง
อยู่ที่บ้านพี่ไง
พี่ก็ใส่ดิ
ขึ้นทางนี้
ไปไปนอนก่อนเลย
อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
บ้านพี่อยู่ไหนอะ
เฮ้ยหายใจไม่ออก
มิกแล้วเราเอาของได้ยังมิก
เออเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย
เฮ้ย
โอเค
เข้าบ้านหลังนี้ก่อนนะครับทุกคนมีกล่องอยู่ประมาณสี่กล่องเลยหรือเปล่าบ้านหลังนี้ว่าไม่มีคนเยอะจังเลยนั้นผมไปบ้านหลังอื่นก่อนละกันไปไปเอ้าเฮ้ยคนเริ่มน้อยแล้วครับนั้นเรามาบ้านหลังนี้ดีกว่าโอเคครับตรงนี้โอ้โหน้ำแข็งทั้งนั้นเอามาเป็นบล็อกแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ที่ขุด Ender Pearl ที่ขุดนะครับเป็นพวกอันนี้ยากันไฟเหรอธนูเอ้ยธนูมาเอ้ยมี snow snow golem นะครับเออเราจะทำเป็น snow golem นะครับทุกคนเอ้ยเพิ่มวางอ่านี่ไงเออเราวางไว้เยอะเอ้ยมีคนมามีคนเฮ้ย โอเคไปแล้วเอาไงดีไปเนี่ยทุกคนอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ snow golem ล่อนะครับทางนี้ทางนี้วิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวผมต้องหารองเท้าก่อนนะครับต้องมีรองเท้านี่วางนี้ล่อปึ๊บปึ๊บไปดีกว่า
อะไรวะตัวอะไร
เอ๊ะเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
อโนโกแล
โนเกเรมาจากไหนอะ
ถ้ามันดูมือเออ
เฮ้ย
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 มันมาจากไหนอะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
คู่กันด้วยคู่กันไม่ได้ค่าทิ้ง
วัด
อุ้ย
ค่าทิ้ง
เอ้า
อีอีอี
ไปแล้วครับปึ๊บ เฮ้ยมาแล้วครับโอ้ยโอเคเฮ้ยตรงนี้ครับทุกคนเฮ้ยมีวาอยู่วามันทำร้ายผมไปเนี่ยไม่ทำเนาะ
อะไรอะพี่โถเป็นอะไรอะ
โอเคครับตรงนี้เหมือนจะมีของอยู่นะครับทุกคนอืมเหล็กธรรมดามีปลาเอ้ยนี่ไงอาหารครับอาหารแล้วก็อย่าหายใจใต้น้ำครับฝนตกทุกคน
เฮ้ย
เอาไงดีอ้าวเฮ้ยมิกมามิกเฮ้ยมีข้าวมาทำไมอ่ะข้าวมาทำไมอ่ะโอ้โห
ฮะอะไรพี่เอ้าเดี๋ยวมันแบบทำลายน้ำแข็งอุ้ยเดี๋ยวพี่แป๊บนึงมีคนอยู่ใกล้
อ๋อเดี๋ยวมัน เฮ้ยอ๋อวายมันจะทำลายน้ำแข็งนะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะมีที่ยืนโอ้โหข้างหน้าคนเต็มเลยมีประมาณสองคนนะครับเขาหันหลังอยู่มาครับเฮ้ยไปทางนู้นครับอย่าหันมานะฮึบโอ้โหวาง snowman ครับเข้าบ้านหลังนี้ก่อนอันนี้ใช่บ้านปะเนี่ยไม่น่าใช่อันนี้ป่ะเออนี่บ้านครับทุกคนโอ้ยแต่ผมไม่มีเวลด้วยพวกนี้
เฮ้ย มาอีกแล้วมาจากไหนวะนี่
เขาอยู่ข้างๆโอ้โหทุกคนของแค่นี้เอาแล้วไปไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้เพิ่มวางไปเพิ่ม อ่ะไป
เฮ้ยมาอีกแล้ว
มาจากไหนวะ
อืม
อะไร
เฮ้ย
อะไรอะไรยูโรมีอะไร
อะอะไรอะเอ้ยอะไรอะ
ไอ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 ตัวเนี้ย
เฮ้ย
ฆ่ามันเลย
ฆ่าแม่งฆ่าแม่ง
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
snowman เหรอ
เออเออไอ snowman อะมาจากไหนวะ
เฮ้ยทุกคน
มีอะไรกันอ่ะ
เสียงอะไรแตกวะพี่
เฮ้ยเอาออกไงดีเนี่ยทุกคนเดี๋ยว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 
ไอ้นนท์หรือเปล่าระวังมันไว้นะ
เออมันอาจจะออกมาก็ได้นะ
อันนี้หลุมอะไรเนี่ย
มันโดนขังอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยออกมาไม่ได้หรอก
ยูโร ยูโรอันนี้หลุมอะไรเนี่ยเนี่ยมีหลุมตรงนี้ด้วย
ฮึบ
ปลาวาฬมาแทะเปล่า
เฮ้ยมีคนมาขุดเหมืองไว้หรือเปล่า
ปลาวาฬมันขึ้นบกได้ด้วยเหรอวะ
พี่โถขุดเปล่าพี่โถยิ่ง
เมาเมาอยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ย
เออ
หลอนๆอยู่
เอาไงดีทุกคนโอ้ย snowman มันช่วยผมจริงไปเนี่ยโหเรียกต้องค่อยๆไปอย่างเงี้ยไป เฮ้ยโอ้โหเกือบคราวนี้นะครับดาบครับทุกคนชุเกาะนี่ไงชุเกาะเราต้องใช้รองเท้านะครับของแค่นี้พอเลยแต่ว่าไม่มีไม่มีเวล เอ้าเฮ้ยมิกนี่มาเฮ้ยมิกอยู่กับใครอะอยู่กับยูโรมิก
ใครอะ
อยู่นี่เอ้ย
เอ้าเอ้าพี่นนท์
ได้แล้วพี่ได้แล้วนี่เนี่ยเอาเอาไปตีบวกพี่หน่อยได้ปะ
ไหน อ๋อได้พี่ได้ได้ได้ผมมีเรื่องอยู่
เออเออ รออยู่รอรออยู่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่นนท์นี่ผมผมมีอะไรให้
อะไรอะไรเออพี่มีอะไรนี่ไงปึ๊บ
อันนี้พี่ พี่โถ เอาเอาไปเพิ่มก็ได้เดี๋ยวผมเอาไปตีบอกให้
ผมออกไงดีวะเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวจะออกไงอะมาทางนี้ โอเคครับ บ้านหลังนี้เอาแล้วเนาะเฮ้ยมีมีลาวาทุกคนลาวาค่อยๆไปอย่างนี้บ้านหลังนี้ยังไม่ได้เข้าโอเคครับ อืมมี Minecraft with ที เอ็น ที นะครับทุกคนแต่เราไม่ใช้เนาะก่อนที่ผมจะทำกับดักนะครับทุกคนไม่ใช่สิก่อนที่มิกจะมานะครับแบบเอาลาวาวางรอบๆหมู่บ้านดีกว่าหมู่บ้านทำจากน้ำแข็งด้วยนะครับทุกคนมันจะได้ละลายให้หมดขออภัยปึ๊บมาตรงนี้อาหารเดี๋ยวขึ้นมาชั้นบนก่อนครับอันนี้ล่ะ โอ้ยพวกนี้ของยาสเตนครับเก็บมาก่อนแค่แค่นี้น่าจะพอเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมวางลาวาเลยกันไปหาที่วางลาวาดีๆก่อนตรงนี้น้ำแข็งมันไม่ละลายนะครับไปแล้วทุกคนวางแล้วเว้ยตกวางลาวาตรงไหนดี
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 พี่นนท์พี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นนท์พี่นนท์
อะไร
ไง
เฮ้ยเฮ้ยลาวา
มาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
ลาวาลาวาลาวา
เฮ้ยเฮ้ย
มันขโมยเกาะผม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
โอ้ย
ยิง
ออกมาได้ไงเนี่ย
มันมาจากไหนมันออกมาได้ไงวะ
ใส่มัน
ผีโดนไปหนึ่งดอก
ว่าแล้วมันต้องออกมา
มาจากไหนเนี่ยโอ้
โป แน่
เฮ้ยออกมาได้ไงเนี่ย
ไป
เฮ้ยไม่โดน
อุ้ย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 
เออไป
ร้อนร้อนแรงนะไฟเยอะ
โอ้ยโอ้ยผมโดนไฟตัวเอง
สวัสดี
อยู่ไหนน่ะ
นนท์จะไปไหน
เอ้า
ฮึบ
เอ้า
เกาะแตกไปไหนแล้ววะ
หายไปไหนแล้ววะ
เอ้า
ไปไหนละ
ๆโอ้
เอ้า
หาย
วางลาวาตรงนี้ครับหรือนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยด้านล่างมีคนครับด้านล่างมีคนคนเดียว
ไปไหนแล้ววะแอบอยู่นี้หรือเปล่าวะ
มันไม่ละลายอะครับทุกคนดูดิ
ยูโรหาให้เจอดิ
หนึ่งพี่หาอยู่มันไม่มีอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะยูโรข้างบนน่ะได้ยินไหมน่ะ
เสียงเหมือนอะไรเผาๆเดี๋ยว
น่ะมันเสียง
พี่เองพี่
อ่ะเดี๋ยวนะ
เสียงลาวา
หิมะตกครับ
ยูโร
ทำไมไม่
ไหน
ลาวาไหม้บ้าน
ละลายอ่ะ
เฮ้ยลาวาอยู่ข้างบน
ไม่เห็นมีเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยูโรยูโรยูโร
นี่นี่
ลาวาลาวาลาวา
ทางเข้าทางเข้า
อุ้ยเออ
เฮ้ย
อยู่นี่
จริงด้วยว่ะ
เฮ้ย
ไง
อุดก่อนอุดก่อน
ดับดับดับดิ
ฮึบธนูไฟฮึบ
ทางเข้ายูโร
เฮ้ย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 
อยู่นี่ เห็นไหมอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอ้าเอ้า
อยู่นี่
เฮ้ยลาวาลาวา
ทุกคนเดี๋ยวผมจะเป็นธนูไฟเรียบร้อยตาย
เฮ้ยเอ้า
เออเอา
ยิงอย่างนี้มันจะเป็นธนูไฟนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมหนีก่อน
เอ้ยละลายละลายมันละลาย
พวกนี้มันมาแล้วครับทุกคนไปดีกว่า
โอ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ
หนีก่อนมิกมายัง
มันหนีแล้วมันหนีมาแล้วมันหนีมันหนีมันหนี
มิกมานี่มาหาพี่หน่อยเฮ้ยทุกคน
เฮ้ยมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วอ่ะเอ้า
ไปดีกว่าเดี๋ยวผมหนีไปไกลก่อนนะครับหนีไปไกลหนีไกลหนีไกลปึ๊บ โอเครอดลงมาลงมาลงมา โอ้ยโอเคทุกคนไหนไหนไหน
นี่นี่พี่นี่
ไหนไหนไหนโอเคทุกคนถ้าใส่นี้แล้วมันจะเดินบนน้ำแข็งได้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการเลยครับเราเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงเนี้ยไอ้ตรงไอ้ตรงคุกอ่ะนี่แหละเดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่คุกนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะกระโดดลงมาครับให้พวกเขากระโดดลงตามผมนะเมกนั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นไปด้านบนนะมิกก็จะรออยู่ด้านล่างก็ได้ งั้น
ได้พี่เดี๋ยวเรียกมันขึ้นไปแล้วกันโอ๊ย
งั้น เออได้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 เรียกพวกมันมานะ
ได้ได้พี่
เฮ้ยทุกคนมันต้องได้ผลครับมันต้องได้ผลเดี๋ยวผมถอดรองเท้าก่อนเพราะยังใส่ไม่ได้ตอนนี้ไปไปเรียกมาเลยไปเรียกมาเลยยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงโอเคเดี๋ยวต่อด้วยหินแทนแล้วกันเราจะเรียกร้องความสนใจยังไงวางลาวาแล้วกันนะครับอยู่นี่ ปึ๊บโอ้ย โอ้โห วางลาวาใส่ตัวเองมามามาอยู่ไหนกันแล้วพวกนั้นเฮ้ยอยู่ไหนกันนะอยู่นี่โอ้โหมันไม่โอ้โหธนูผม
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
ไปไม่ถึงแต่ผมจะยิงให้เป็นธนูไฟ
ทุกคนทุกคนเจอนนท์แล้วเจอนนท์แล้ว
ไหนอะไหน
ไหน
นี่
ไหน
ไหน
นี่ธนูไฟ
ไหนอ่ะ
เนี่ยตรงตรงกับดักตรงกับดักที่เดิมเนี่ย
ยิงไปแล้วครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ที่เราขังไอ้นนท์ไว้อะ
เฮ้ยเฮ้ยลาวาลาวา
นี่ครับธนูไฟ
เฮ้ยลาวา
ลาวาน่ะน่ะข้างบนข้างบน
เฮ้ย
ลาวา
น่ะข้างบนข้างบนข้างบนขึ้นไปขึ้นไปเร็ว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 
ปึ๊บ
ไปไปไปเร็ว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 
ไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็ว
ต้องโดนบ้างแหละโดนไหมเนี่ย
อุ้ยมันยิงธนูมามันยิงธนู
ยิงสวนยิงสวนยิงสวน
มันเกือบโดนแต่มันไม่โดนเลยอ่ะโดนสิโดนโดนโดนโอ๊ยโอ๊ยคุยไม่ได้เลยครับทุกคนเดี๋ยวรอให้พวกเขาขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมต้องอยู่ตรงนี้ไปสักพักก่อนเฮ้ยมันต่อขึ้นมาปะน่ะเหมือนผมได้ยินเสียงต่อบล็อกอุ้ยด้านล่างเต็มเลยเฮ้ยด้านล่างเหรอ
ไปไป
เจอแน่เจอแน่
อยู่ด้านล่างเหรอได้โดนลาวาแน่เอ๊บ
เออไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดนหนึ่งคนครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมยิงใส่ไม่ได้ต้องให้โดนน้ำแข็งตายมาขึ้นมาให้หมดทุกคนขึ้นมาขึ้นมานี่เร็ว
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ปึ๊บ อืมยิงไปหนึ่งทีเดี๋ยวผมเก็บลาวาก่อนรีบๆขึ้นมาเร็วทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาและจ้ามาและ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
จ้าไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอายาสเต็งออกมา
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ปิวปิวผมปิวผมปิวตรงไหนดี
ไปไปไล่
เฮ้ยเอายา
จะหนี
มาดีมาดีมา
ไปไล่ไป
ไปไหนเฮ้ย
ดีมาดีไปไหนไปไหน
จะหนีไปไหน
ไปไหนไปไหน
ไปไหนไปไหนไปไหน
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ย
จะไปไหนเฮ้ย
ปึ๊บลงแล้วครับทุกคน
เฮ้ย
เอา
ไป
เอา
ลงแล้ว
เอา
เอ้า
โอเค
มันลงมาแล้วอ่ะ
ลงตามดิ
ลงกันลงกันครับทุกคนเดี๋ยวผมใส่รองเท้าก่อนครับไป
ไปไปไปตามดิ
ไปไปโดดตามโดดตาม
เดี๋ยวน้ำแข็ง
เฮ้ยเฮ้ยโดนตามไปเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มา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 เออตายหมดเหลือใครเหลือใครไอ้พวกนั้นเฮ้ยใครอะมิกอยู่ดิมิกนี่มาเฮ้ยด้านล่างเหลือหนึ่งคน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตีน้ำแข็งเฮ้ยขึ้นไม่ได้เฮ้ย
นี่นี่ ไม่ต้องมิกมิกปล่อยมันไม่ไม่ให้หายใจ
ขึ้น
เฮ้ยปล่อยไว้หายใจไม่ออก
แบ่แบ่แบ่ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาครับ
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไม่ได้เฮ้ย
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
เฮ้ยหายใจไม่ออก
มาไปมิกขังมันขังมัน
เฮ้ยเชือกขึ้นไปก่อนจะตายแล้ว
ขังมันขังมันไม่ต้องขึ้นมา
ช่วยก่อนเร็วจะตายเร็ว
อ่าเดี๋ยวช่วยขึ้นมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับขึ้นมาขึ้นมาครับ
ไหนทางทางไหนทางไหนช่วยก่อนช่วยก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแกล้งดิ
นี่ ไม่ทางนี้ครับทางนี้ขึ้นมาเลยนี่นี่นี่อ่ะ
เฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ยอย่าแกล้งดิ
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
อ่าถอดรองเท้ามาแล้วอ่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ย
นี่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 ขึ้นมาเลยขึ้นมา
ช่วยก่อน
เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาทางนี้ทางนี้เร็วเร็ว
ตายแล้ว ทางไหนทางไหน
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
นี่ลาวา
เฮ้ยเอ้ยเออ
ขึ้นมาดิ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหกลายเป็นหินไปเลยนี่ครับทุกคนเป็นไงบ้างคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดดิ่งช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ช่องมีด้วยนะครับทุกคนก็อยากให้แก้แค้นด้วยอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาเลยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆด้วยครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เรียบร้อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย